วันนี้ทำ
ทำขนมเทียน
ขนมเทียนไส้หวานมะพร้าวนะคะ
ไส้ หวานนะคะวันนี้ แป้งข้าวเหนียว
อันนี้แป้ง คลุกไว้แล้ว
ไส้มะพร้าว
มะพร้าว น้ำตาลทรายแดง ใส่ตามเราชอบเลยค่ะ แต่ไม่ใส่หวานมากหรอก ใส่นิดเดียว กำลังพอดี ผัดไปเรื่อยๆค่ะ จนมันเป็นสีน้ำตาลนั่นแหละ กว่าจะได้ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้ไม่ได้ทำกินนานแล้วค่ะ ตั้งแต่มาย้ายมาอยู่อินเดีย เข้ามา3ปี เข้า4ปีนี้แล้ว ยังไม่ได้เคยทำกินสักที เพิ่งไปเก็บใบตองที่ เนรูพาร์คมา เป็นสวนสาธารณะค่ะ อันนี้เกลือนะคะ ใส่ไม่ต้องเยอะหรอก แค่หยิบมือค่ะ
ใส่เกลือไปหน่อยนึงนะคะให้ออก หวานเค็มๆหน่อย
นี่ได้แล้วค่ะ เป็นสีน้ำตาลแล้ว เดี๋ยวคอยให้มันเย็นสักพักนั่นแหละค่ะ ถึงค่อยเอามาห่อ อันนี้ยังร้อนอยู่
ก็จะประมาณนี้ค่ะ
นี่ค่ะ มาเริ่มห่อเลย ใส่ไส้เยอะๆเลยค่ะ จะได้ อร่อยอร่อย ไส้มะพร้าวคือเอามะพร้าวแห้งมาแช่น้ำอุ่นนะคะ ที่นี่มันก็มีอยู่แหละไอ้มะพร้าวที่เขาขูดแช่แข็งพอดีไม่มีคนรดวันนี้ก็เลยเอามะพร้าว ขูดแห้งมาแช่น้ำแล้วก็มาผัดผสมกับมะพร้าวสด ประมาณลูกหนึ่งนะคะ นี่อยู่ประมาณ2ลูกนั่นแหละ แป้งถุงครึ่งน่าจะได้ประมาณสัก20ประตูหรือเปล่าเนี่ย ใบตองมีน้อย ต้อง ใช้ใบเดียวและประหยัดมากค่ะ โอ้ยติดมือ ใบตองก็ต้องทาน้ำมันนะคะ จะได้ไม่ติดเวลาเราเอาไปนึ่ง นี่เสร็จแล้ว เหลือนึ่งอย่างเดียว นึ่ง 15 นาที ถึง 20 นาทีก็ใช้ได้แล้วค่ะ นี่หน้าตาเป็นแบบนี้น่ากินไหมคะ อยู่เมืองนอกได้กินแบบนี้ก็ถือว่าบุญแล้วค่ะ